มาแล้วครับกับชิป M1 ใน MacBook และชิป M1 จะมีอะไรเจ๋งๆบ้าง เราไปดูกันเลย สำหรับตัวชิป M1 นะครับ คือชิป CPU สำหรับ Mac รุ่นแรกที่ออกแบบโดย Apple สำหรับ Mac โดยเฉพาะ มีประสิทธิภาพชั้นแนวหน้าของอุตสาหกรรม และคุณสมบัติที่ทรงพลัง และการประหยัดพลังงานที่น่าทึ่ง ซึ่งตัวชิปมีขนาดที่เล็ก และมีประสิทธิภาพการจัดการพลังงาน ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่ง ด้วยความเป็น System on Chip หรือที่เรียกกันว่า SoC จึงสามารถเอาเทคโนโลยีอันทรงพลังมากมาย เข้ามาไว้ในชิปตัวเดียว และมาพร้อมกับสถาปัตยกรรมหน่วยความจำแบบรวม ที่มีประสิทธิภาพและการประหยัดพลังงานเพิ่มขึ้นอย่างน่าทึ่ง โดยชิป M1 เป็นชิปสำหรับคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคล ที่สร้างด้วยเทคโนโลยีกระบวนการผลิต 5 นาโนเมตร อันล้ำหน้า และอาจแน่นไปด้วยทรานซิสเตอร์มหาศาล 16,000 ล้านตัว ซึ่งมากที่สุดเท่าที่ Apple เคยนำมาใส่ไว้ในชิปตัวเดียวเลยนะครับ โดยมาพร้อมกับคอ CPU ซิลิคอนพลังงานต่ำ ประสิทธิภาพต่อวัตต์ของ CPU และกราฟิกเร็วที่สุดในโลกแล้วนะครับตอนนี้ แล้วเท่านั้นยังไม่พอเพื่อประสิทธิภาพในการเรียนรู้ของระบบยังมี Apple Neural Engine แบบเดียวกับ iPhone ด้วยนะครับ ด้วยเหตุนี้เองชิป M1 จึงมอบประสิทธิภาพ CPU ที่เร็วขึ้นสูงสุดถึง 3.5 เท่า ประสิทธิภาพ GPU ที่เร็วขึ้นสูงสุดถึง 6 เท่า และการเรียนรู้ของระบบที่เร็วขึ้นสูงสุดถึง 15 เท่า ในขณะเดียวกันยังสามารถใช้งานแบตเตอรี่ได้ยาวนานสูงสุดถึง 2 เท่า เมื่อเทียบกับ Mac รุ่นก่อนหน้า ด้วยประสิทธิภาพและการจัดการพลังงานที่เพิ่มขึ้นอย่างมาก และในตอนนี้นะครับ MacBook ที่ใช้ Apple M1 ก็ได้ออกมาแล้วนะครับ แต่ปัญหาในตอนนี้ก็คือพวกโปรแกรมหรือแอปพลิเคชันต่างๆเนี่ยมันยังรองรับได้ไม่เต็มที่นะครับ ต้องรอนักพัฒนาแก้ไขกันต่อไปนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ หากคุณชอบข่าวสารด้านเกมหรือข่าวสารไอทีก็ฝากติดตามที่ช่องเด็กติดเกมข้างล่างนี้ได้เลยนะ วันนี้พี่ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ